ใครกำลังมองหาเหรียญแมว ต้อง Easy Card ง่าย สะดวก รวดเร็ว แถมยังใช้แค่เลข UID ที่สำคัญถูกสุดๆ สามารถกดที่ลิงก์ใน description ใต้คลิปนี้ได้เลย สวัสดีครับ LuckyM วันนี้ผมก็มาพร้อมกับน้องแมวทั้งหมด 5 ตัวนะ เป็นหางเครื่องนะครับในวันนี้นี่แมวเช่า 4 ตัว แล้วก็มีสัตว์เลี้ยงแมวอีก 1 ตัวนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปฟาร์มใน map Eclage อีกตัวหนึ่งชื่อน้อง Pansy นะครับ น้อง Pansy มีอะไรกันบ้าง เราไปดูกันนะครับ หลายคนอาจจะโดนมองหน้ากันไปแล้วว่า เฮ้ย Pansy คือใครนะครับ Pansy คือ monster map ใหม่นะ map Eclage นะครับ HP 631,500 เลเวล 166 เผ่าพันธุ์ plant ขนาดปานกลาง เป็นธาตุดิน เราสามารถใช้ไฟในการยิง แล้วก็ใส่ main bat 2ใบเนี่ยเพิ่มเยอะมากๆนะครับ ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถฟาร์มได้ง่ายมากๆเลย มาดูกันดีกว่าว่าน้อง Pansy ให้อะไรกันมาบ้างนะครับ อย่างแรกเลยเป็นบูปิน มีการ์ด Pansy กระดิ่งลมบุปผา ตัวนี้กระดิ่งลมบุปผาตัวนี้แพงมากนะครับ คืออยู่ตกประมาณสัก 3,000 กว่าๆได้ เดี๋ยวผมพาไปดูราคาอีกทีนึง แล้วมันเนี่ยเอาไปอัพขั้นนะครับ ที่เป็นขั้นม่วงของแต่ละหลาย ๆ อันเลย อย่างเช่นเสื้อกล้ามอย่างเงี้ยก็ต้องใช้กระดิ่งลมบุปผาถึง 1,000 อัน แล้วก็ฟาร์มยากนะครับ เพราะว่ามันเป็น ขยะสีเขียวด้วยนะครับ แล้วก็เราจะมีอีกอันนึงก็คือจะมีธาตุดินนะครับที่เราจะได้รับมา เดี๋ยวเราก็ไปดูกันในวันนี้แล้วกันว่าเราจะได้มาเท่าไหร่นะครับในวันนี้การฟาร์ม 240 stamina เรามาดูที่การ์ดน้อง Pansy กันดีกว่า ว่าน้อง Pansy นะครับปลดอะไรกันบ้างถ้าเกิดได้รับการ์ด ตัวนี้ก็จะปลด Max HP 60 สร้างความเสียหายต่อ monster เผ่าแมลง 1% นะครับถ้าเราฝากเก็บน้อง Pansy นี้ไว้ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันก่อนนะครับว่า ขยะมันราคาเท่าไหร่ก่อนละกัน ผมมีเก็บไว้เรียบร้อยแล้วนะ มันจะได้ไม่ปนกันนะครับ เวลาได้รับมา ตัวนี้ก็เป็นกระดิ่งลมบุปผาชิ้นหนึ่งคือ 3,076 เลยทีเดียว เพราะว่ามัน drop ยากนะครับ มันเป็นสีเขียวนะ ราคามันเลยแพง แล้วก็ตัวนี้มีธาตุดินนะครับ ผมก็เก็บไว้เรียบร้อยแล้ว มาดู stamina ผมมีกดน้ำยาสิทธิ์ไปเรียบร้อยนะครับ ก็ 240 เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันดูว่าจะได้รับเท่าไหร่ แล้วก็มีกดโซ่ไปเรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไปที่ map Time Graden กัน อันนี้เป็นเมือง Eclage นะครับ แล้วก็ไปที่ Time Graden แต่ว่าถ้าเกิดใครยังไปไม่ถูก เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ ผมมีทำไว้ให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราไปที่ Time Graden กัน เรามาถึงที่ Time Graden กันแล้ว ตัวนี้ไม่ใช่น้อง Pansy นะ เราต้องดูดีๆนะครับ เพราะว่าน้องตัวเล็กอาจจะคล้ายๆกันไปหมด Pansy จะอยู่ในช่วงบนด้านขวามือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราเดินไปดูกัน ข้อควรระวังใน map นี้เหมือนเดิมนะครับ ระวังมินิ เป็นอันดับแรกเลยนี่ไง พอพูดถึงก็เจอเลยนะครับ ต้องระวังมินิเป็นอันดับแรก เพราะว่ามินิตัวนี้ตีแรงมาก ทำให้เราเนี่ยตายได้ง่ายนะครับ ก็ต้องระวังนะ เรามาดูกันก่อนนี่ เราเจอ Pansy แล้วนะครับ Pansy ผมสีเขียวๆนะครับ ตัวนี้ Pansy ไม่ใส่หมวกนะ ถ้าใส่หมวกจะเป็นตัวดออีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นตุ๊กตาอีกตัวหนึ่ง อันนี้ก็ Pansy จะอยู่ด้านนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ ช่วงนี้ เนี่ยเราก็ไปดูด้านบนได้นะครับ ตัวนี้ monster ก็โอเคนะ ก็เยอะอยู่นะครับ มีเรื่อยๆเลย เราไปดูด้านซ้ายบนกันบ้าง ซ้ายบนมีคนมาฟาร์มกันด้วยนะ อันนี้นะครับ ก็มีสัก 4-5 ตัว เดี๋ยวเราก็จะเดินยิงให้เร็วที่สุดแหละนะครับ ในวันนี้ แนะนำอาหารกันก่อนเนี่ย อาหารของผมกินเป็นอาหารวิ่งเร็วนะครับ เหมือนเดิมเลย เพราะว่า damage เราพอได้แล้ว เราก็เลยกินให้มันวิ่งเร็วนะครับ เพื่อที่จะให้วิ่งไปจาก 1 ไป 2 ให้ได้ เร็วที่สุด แต่สำหรับใครที่ damage ยังไม่ถึงก็แนะนำ Original Wheel Cookie นะครับ เรายิง monster ที่ไม่ใช่ MVP และมินิเนี่ยจะเพิ่ม damage 2.5% เรามาดูเงินกันก่อน ตอนนี้ผมอยู่ที่ 179,210,000 นะครับ ในส่วนของตัวเงินเนี่ยไม่ต้องห่วง เดี๋ยวผมสรุปให้อีกครั้งหนึ่งว่าเราได้รับเท่าไหร่นะครับ โอเค อันนี้ก็น่าจะไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวผมจะปล่อยฟาร์ม เดี๋ยวขอดูโซ่ก่อนนะครับ โซ่ก็เป็นคูณ 4 2 อันนะ 60 นาทีนะครับ เรากลัวมินิมากเลยเนี่ย ตอนนี้ เราจะยิงไปถึงไหม ไม่น่าจะถึงมั้ง เพราะว่า Pansy ไม่น่าจะมาถึงตรงนี้ 3 ดอกน่าจะไม่เกิดนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา ยิงเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวต้องลากตัวมินิออกไปนะครับ อาจจะไปหลบตัวซ้ายๆหรือล่างๆก่อนก็ได้นะครับ แต่ก็ต้องดูด้วยนะว่ามีคนมายิงหรือเปล่า พยายามอย่าให้ไปโดนเขาละกันนะครับ โอเค มา เดี๋ยวเรามายิงกัน อย่าลืมนะครับ กดไฟใส่เมนแบต2ใบ แล้วยิงได้เลยนะ skill ที่เราจะใช้นะครับ เช่นเดิมเราก็จะใช้ มาดูกันนะครับ ก็มี Two Side Wind Walk Exit Break ยิงดาวกระจาย แล้วก็ที่สำคัญคือเป็นการยิงนะครับ แล้วก็เราจะเพิ่มเพนขึ้นมา อีก skill หนึ่งก็เป็นการขี่หมายิง ผมใส่โอเคหลังลูกตาแล้วก็หลังวิ่งเร็วกันแล้วเรามาลองกันดีกว่าว่า damage จะเป็นยังไงนะครับ ยิงที่น้อง Pansy นะครับ น้อง Pansy เลือด 600,000 กว่าๆถ้าเกิดดอกข้างๆเราเกิน 600,000 ก็โอเคแล้ว มี drop มาแล้วนะครับไม่ยากนะอันนี้นะครับกระดิ่งลมบุปผาอันละ 3,076 เดี๋ยวมาดูวันนี้เราจะได้กี่อันนะครับเผื่อใครที่จะไปฟาร์มไปอัพของม่วงก็ได้เช่นเดียวกันไม่ต้องซื้อนะเราก็มาฟาร์มใช้ฟาร์มแทนนะครับได้มา8อันแล้วด้วย ก็ถือว่าใกล้นะเราวิ่งซ้ายวิ่งขวานะครับอันนี้ก็ได้ มาอีกอันหนึ่งด้วยนะครับก็เป็นตัวหินธาตุดิน มันจะไปโดนมินิไหมไม่น่าจะโดนนะเพราะว่าล่างๆเนี่ยมันเป็นตัวดอเดมอนไปแล้ว โอเคนะครับก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วเดี๋ยวผมก็จะปล่อยฟาร์มไปเรื่อยๆนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการฟาร์ม240 Stamina วันนี้มาฟาร์มน้อง Pansy จะได้เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาสรุปให้ดูกันอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็มีโดนแซมแซมตัวอื่นๆมาด้วยนะครับก็ จริงๆได้อยู่นะ ถ้าเกิดเรา boost damage เพื่อมายิงทั้ง map อย่างเงี้ยก็ น่าสนใจนะครับเดี๋ยวเป็นอีก part หนึ่งแล้วกันที่เดี๋ยวผมจะทำไว้ให้นะครับ ตัวนี้ไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับเหมือนทุกครั้งเลย240 Stamina เป๊ะๆเลยนะตัวนี้ มาดูรายละเอียดกันตัวเงินสดเนี่ยได้มา 2,500,000 นิดๆนะครับประมาณ 2,510,000 แล้วก็กระดิ่งลมบุปผา764 ชิ้นชิ้นละ 3,000 กับ 76 ตัว Yellow Earth นะครับคือธาตุดินได้มาเยอะเลยนะ440 ชิ้นเลยทีเดียวนะครับถือว่าเยอะมากๆนะในการ drop ธาตุต่อ240 Stamina ในการยิงนะครับได้มาเยอะจริงๆในวันนี้ก็อันละ เดี๋ยวผมสรุปรวมให้ว่าวันนี้เราได้มาเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของตัวเงินสด 2,510,000 เซนีกระดิ่งลมบุกผา 764 ชิ้น ทั้งหมด 2,350,000 Yellow Earth นะครับ ก็คือหินธาตุดินของเรา 440 ชิ้น จะตก 1,320,000 เซนีเลยนะครับ รวมการฟาร์ม 240 stamina ในวันนี้จะได้เท่ากับ 6,180,000 เลยทีเดียว ถือว่าเยอะนะ ถ้าขึ้นเลข 6 ได้นะครับ ตอน 1 วันยังไงก็ถือว่าเยอะมากๆจริงๆนะสำหรับการฟาร์ม 240 นะครับ ก็ในวันนี้ถือว่าเยอะเลยในส่วนของตัวเงินสดแล้วก็กระดิ่งลมบุปผาเนี่ย ก็ถือว่าเยอะในระดับหนึ่งเลย เพราะว่ากระดิ่งลมบุปผาถ้าเกิดใครจะทำอยู่แล้ว เราไม่ต้องไปซื้อนะครับ ประหยัดเงินไปสัก 2-3M นะครับ อันนี้ 750 นะ แต่ถ้าเกิดเราไปซื้อปกติเนี่ยน่าจะราวๆสัก 3 ล้านกว่าๆนะครับ ก็ทำให้เราประหยัดเงินในการทำของม่วงไปได้อีก หรือว่าเราจะเอาไปขายก็ได้เช่นเดียวกันนะ ตัวนี้นะครับ ก็สามารถมาฟาร์มที่นี่ได้ ข้อควรระวังของ map นี้อย่างที่บอกนะครับว่ามินิมันโหดมาก เพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะฟาร์ม เราต้องเอามินิเอาไปไกลๆก่อนนะครับ แต่ว่าอย่าเอาไปลากใส่คนอื่นนะ ก็ลองดูแล้วกันนะครับ เอาไปในที่ว่างๆที่เราเนี่ยจะเดินไม่ถึงนะครับ ก็มินิทั้ง2 map นี้ก็แน่นอน <laughs> มันจะโหดแน่นอนนะครับ วันนี้ก็มาฟาร์มน้อง Pansy กัน ครั้งหน้านะครับ จะไปฟาร์มที่ไหนก็ติดตามรับชมกัน วันนี้ก็ ลาไปก่อน สวัสดีครับ